ช่วงกว่าจะมาเป็นวันนี้นำเสนอความเป็นมาของระบบ เอ ไอ หรือว่าปัญญาประดิษฐ์
โอ้โห
นะฮะ
กำลังเป็นที่นิยมและมีคนพูดถึงเยอะมาก
ให้พี่ออสทายให้คุณผู้ชมทายด้วยนะฮะ เอ ไอ เนี่ยเริ่มต้นสักประมาณปีไหนผมเล่าประวัติศาสตร์มาเยอะผมว่าคุณคุณผู้ชมเนี่ยน่าจะทายถูกละ
อืม อืมถ้า
ลองทายสิเริ่มต้นสักประมาณปีไหน
ปกติก็จะเป็นหนึ่งเก้ากว่ากว่า
หนึ่งเก้าเท่าไหร่หนึ่งเก้าเท่าไหร่โอ้หนึ่งเก้านี่มันร้อยปีเลยนะ
อ่าหนึ่งเก้าแปด ละหนึ่งแปดหนึ่งเก้าหนึ่งเก้าแปดศูนย์
ไม่เฮ้ยหนึ่งแปดเร็วไป
หนึ่งเก้าแปดหนึ่งเก้าเก้าศูนย์อ่า
หนึ่งเก้าเก้าศูนย์เลยเหรอปีเก้าศูนย์เลยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
นี่วัยรุ่นยุคเก้าศูนย์นี่
<laughs> อ่านั่นสิ
ใช่ไหมฮะ
ครับ
มันพวกนี้ส่วนใหญ่มันจะไปเริ่มต้นในยุคเดียวกันกับคอมพิวเตอร์ทั้งนั้นเลย
เอไอ อ๋อครับผม
นะปีหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหกครับ
ห้าสิบหกแหละ
ห้าสิบหกเนี่ยมีแนวคิดของ เอ ไอ เกิดขึ้นละ
มีแล้วเหรอ เอ ไอเนี่ยนะ
ใช่ใช่พอเรามีเครื่องคำนวณ
โอ้ ครับ
เรามีเครื่องคอมพิวเตอร์เรามีเครื่องที่สามารถทำสิ่งต่างๆที่มันเหนือกว่าความสามารถของมนุษย์มาก
ครับ
มันก็เลยทำให้มนุษย์เราเนี่ยจินตนาการออกไปเลยครับว่าในอนาคตเนี่ยเราก็จะมีเครื่องคอมพิวเตอร์ที่มันสามารถคิด และทำได้เหมือนมนุษย์เลย
อ่านี่คือแนวคิด
ใช่ครับ
อ่าแล้วยังไงต่อครับพี่
คนที่เป็นบิดาของปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ นะครับ
อืม
เริ่มต้นถูกสร้างมาครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก
ครับ
คิดเป็นพุทธศักราชก็คือ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า คนนี้ครับ คุณจอห์นแมคคาร์ธี
อ๋อ อ่าครับอ๋อ
คนคนนี้ครับเป็นนักวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ชาวอเมริกันนะฮะ
ครับ
ได้ชื่อว่าเป็นบิดาแห่งปัญญาประดิษฐ์นะฮะ
อืม
เพราะว่าเขาได้นำเอาแนวคิดนะครับของคนที่มีจินตนาการและมีทฤษฎี
ครับ
เรื่องของคอมพิวเตอร์ที่มีความสามารถมากในระดับเดียวกันกับมนุษย์ นั่นก็คืออลันทัวริงบิดาแห่งวิทยาการคอมพิวเตอร์
อ๋อ
นะฮะ
อืม
แนวคิดของอลันทัวริงเนี่ย ถูกสร้างขึ้นมา ถูกเผยแพร่แนวคิดขึ้นมา แล้วก็มีนักวิทยาศาสตร์เยอะแยะมากมายนะครับเอาไปสร้างเป็นผลงานเอาไปสร้างคือโลกเราเนี่ยมีคอมพิวเตอร์ได้
ครับ ครับ
มีเครื่องคำนวณที่เป็นหลักการทำงานขั้นสูงได้ด้วยแนวคิดของอลันทัวริง
อื
คนคนนี้คือบิดาแห่งคอมพิวเตอร์อย่างแท้จริง
ม ครับผมอืม
นะฮะแล้วคุณจอห์นแมคคาร์ธีก็ได้ไอเดียหนึ่งจากคุณอลันทัวริงที่เขาเคยพูดไว้ว่านะครับเขาบอกว่ามนุษย์
ครับ
นะฮะ ในอนาคตเนี่ยเราจะมีเครื่องจักรที่มีความสามารถทัดเทียมมนุษย์ และสามารถทำสิ่งเดียวกันกับที่มนุษย์ทำได้
อืม ครับ
นะฮะนั่นก็คือ เขาเรียกว่าการทดสอบทัวริงหรือว่า Turing Test
ครับผมอืม
คือมีการสร้างชุดคอมพิวเตอร์ขึ้นมาชุดหนึ่ง
ครับ
แล้วให้มันสามารถพิมพ์ข้อความโต้ตอบได้
อืม
ฝึกฝนและเรียนรู้ให้มันพิมพ์ข้อความโต้ตอบได้
อืมครับ
แล้วเอาไปทดสอบกับคน
ครับ
ให้คนเนี่ยอยู่ในห้องอีกห้องหนึ่ง
ครับ
แล้วพิมพ์ข้อความโต้ตอบกันระหว่างคอมกับ
กับคน
ระหว่างคน
กับ
คนมีคนจริงๆด้วยแล้วมีคอมพิวเตอร์ด้วยเครื่องนั้น
ครับ ครับ
คนที่โต้ตอบอยู่เนี่ยไม่สามารถ
ครับ
identify ได้ว่าอันไหนคอมอันไหนคน
แยกไม่ออก
มันถามตอบได้เหมือนกันเลย
อืม โอ้โฮ สุดยอด นี่
นะ
เก่งนะ
นี่คือการทดสอบ Turing หรือว่า Turing Test
ครับผมอืม
นะฮะ คุณจอห์นแมคคาร์ธีก็เลยค้นพบว่าเออนะแนวคิดของอลันทัวริงเนี่ยสุดยอดมากๆ
ครับ ครับ
เขาก็เลยเริ่มต้นที่จะค้นคว้าและวิจัยนะฮะ
ครับ
ว่าเขาจะทำอย่างไรให้คอมพิวเตอร์เนี่ยมันเก่งเท่าคนได้
อืม ครับผม
หลายคนเนี่ยจะอยากรู้ว่าแล้วอยู่ดีๆ
มันเก่ง
เอไอ มันคือเครื่องคอมพิวเตอร์ เครื่องคอมพิวเตอร์ปกติเราก็ต้อง input ข้อมูลเข้าไป
ครับ ใช่
อยากจะทำอะไรก็ต้องเขียนโปรแกรมขึ้นมารองรับมัน
อืม
แล้วอยู่ดีๆมันมีความคิดเป็นของตัวเองได้ยังไง
นั่นสินะ
นะ
อา
มันเริ่มมาจากทฤษฎีนี้ครับ
ครับ
Deep Learning Deep Learning เนี่ยเป็นแนวคิดครับที่นำเอาทฤษฎีของอลันทัวริง
ครับ ครับ
กับสิ่งที่จอห์นแมคคาร์ธีเนี่ยพยายามทำเครื่องคอมพิวเตอร์ให้โต้ตอบกับคนได้
ครับ
นะครับเขาทำออกมาเนี่ยเพื่อที่จะให้เครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ย
ครับ
มันสามารถเก็บความรู้ไว้ในตัวเองได้มากที่สุด
อืม
Deep Learning คือการเขียนแพลตฟอร์มขึ้นมา
ครับ
แล้วเอาเครื่องคอมพิวเตอร์ที่มีพลังประมวลผลสูงๆมาต่อพ่วงกัน
ครับ ครับ
เสร็จแล้วเปิดรับ Input ครับ
ครับ
ทุกวันนี้เรามีอินเทอร์เน็ตใช่ไหมครับ
ใช่
เราสามารถส่งบอท
อืม
วิ่งออกไปตามอินเทอร์เน็ต
ครับ
แล้วไปเก็บข้อมูลทั้งหมดกลับมาเก็บไว้ที่ Deep Learning นี้
ครับผม ก็จะได้ข้อมูลมหาศาลจากทั้งโลก
ได้ข้อมูลมหาศาล
ครับ
แล้วเอาข้อมูลเหล่านี้เนี่ยมาสกัดแยกย่อยเป็นเรื่องเป็นราว
ครับ แบ่งหมวด อืม
แบ่งหมวดหมู่แล้วก็ใส่เข้าไป
อืม ครับ
พอคอมพิวเตอร์เครื่องนั้นเนี่ยมันมีความรู้เก็บสะสมอยู่ในนั้นเยอะมากๆ
ครับ
เวลาเราถามอะไรไป มันก็จะวิ่งเข้าไปหาข้อมูล มันเหมือนมี Google อยู่ในตัว
ใช่ อืม
มันก็จะวิ่งเข้าไปหาข้อมูล
ครับ
แล้วมันก็จะตอบเรากลับมาได้
ครับผมอืม
นั่นแสดงว่าอะไร มันมีความคิดเป็นของตัวเองแล้วนะฮะ
อืม ครับ
แรกเริ่มเนี่ยทฤษฎีของ Deep Learning ก็คือมนุษย์เราเนี่ยต้องไปสรรหาข้อมูลมาทั้งหมด
ครับ
เยอะที่สุดไปดึงเอา Data หาช่องทางที่จะดึง Data มา
ใช่
แล้วก็เทเข้าไปในเครื่องนั้นให้มากไม่มากที่สุด
ครับผม
ต่อมาครับมีทฤษฎีทฤษฎีหนึ่งที่มาต่อเนื่องจาก Deep Learning
ครับ
นั่นก็คือ Machine Learning
อืม
Machine Learning คือก้าวขั้นกว่าของ Deep Learning
ครับผม คราวเนี้ยเริ่มเรียนรู้
คือทำให้เครื่องตัวนี้สามารถออกไปหาความรู้ด้วยตัวเองได้ เสร็จแล้วได้ข้อมูลกลับมาก็เอาข้อมูลมาแยกย่อย แล้วพัฒนาเพิ่มความรู้ให้กับตัวเองได้
โอ้โฮ
โดยที่ไม่ต้องใช้คน
โอ้ ไม่ต้องใช้ ไม่ต้องให้เราสอนแล้ว ไม่ต้องให้พ่อสอนแล้ว
ใช่
ต่อไปเนี่ยไปที่ไหนก็ได้ โอ้โฮ
ใช่
เก่งครับผม
เราเริ่มรู้จัก เอ ไอ กันตอนไหน อย่าง Alphago
อ่า ตัวนี้
Alphago คือ เอ ไอ ตัวหนึ่งของ
อืม
Google ที่ถูกเรียนรู้วิธีการเล่นเกมโกะ มันเรียนรู้จนกระทั่งแล้วฝึกฝนแบบเป็นแสนแสนล้านล้านครั้ง จนกระทั่งมันมีบทเรียนแล้วมันมีวิธีการการเล่นที่ฉลาดมากพอที่มันจะไปแข่งกับคนจริงๆได้
นี่คือมันคิดเองนะครับ
ใช่
ท่านผู้ชมมันคิดเองนะครับ ไม่ใช่ว่าเกิดจากไอ้ตัวโปรแกรมเหมือนเล่นเกมโดยทั่วไป
ใช่
ครับ
ชนะอันดับ สี่ อันดับ สาม อันดับ สอง อันดับ หนึ่ง จนเป็นแชมป์โลก
ตอนนี้ก็คือกลายเป็นว่า
AlphaGo สามารถเรียนรู้จนกระทั่งเล่นเกมโกะเป็นแชมป์โลกได้ก็พิสูจน์ให้คนเห็นแล้วว่า เครื่องคอมพิวเตอร์หรือ เอ ไอ มันสามารถเรียนรู้ได้ด้วยตัวเองและเพิ่มศักยภาพได้ด้วย
ครับผม อื้อฮือ
นะฮะ หลังจากนั้น AlphaGo ก็จบโปรเจกต์ลงทำสำเร็จเรียบร้อย
ครับ ครับ
เอาตัว AlphaGo เนี่ยส่วนหนึ่งอ่ะคือ DeepMind มันคือ เอ ไอ ที่ชื่อว่า DeepMind แต่มันเป็นแค่ส่วนเดียว AlphaGo เนี่ย
นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะเนี่ยเป็นแชมป์โลก
อ่าแต่ส่วนความรู้หลักๆมันเลยคือ DeepMind
ครับผม
DeepMind ทุกวันนี้ก็เป็น เอ ไอ ตัวหนึ่งของ Google ที่มีข้อมูลอยู่เยอะมากๆ
ครับ
ส่วนหนึ่งของ DeepMind นะครับถูกเชื่อมต่อเป็นระบบออนไลน์
ครับ
ไปที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึกของสหรัฐอเมริกา
ครับผม อืม
DeepMind เนี่ยมีความสามารถในการ detect ข้อมูลต่างๆของผู้ป่วยอยู่ในโรงพยาบาลทหารผ่านศึก
ครับ
เก็บข้อมูลของผู้ป่วยทุกคนที่นอนอยู่ในเตียงทุกคน
ครับ
แล้วสามารถทำนายได้ล่วงหน้าว่าเดี๋ยวจะมีเตียงไหน หัวใจวายในอีกห้านาทีข้างหน้า
โอ้โฮ วิเคราะห์ได้ละเอียดขนาดนั้น
สามารถแจ้งเตือนได้ล่วงหน้าครับ
อืม
ทีมแพทย์ ไอ ซี ยู เนี่ยเอาทุกอย่างไปรอเลย
สแตนด์บาย ครับ
แล้วก็ไปถึงเมื่อห้า สี่ สาม สองหัวใจวาย
โอ้โฮ
ช่วยเลย
แม่นมาก
ช่วยเลย
ผม
ทุกวันนี้เรามี เอ ไอ ที่เราคุ้นๆกันมีอะไรบ้าง
ครับ
อ่ะอย่าง Midjourney จำได้ไหม
อาครับผม
Midjourney นี่เป็น เอ ไอ วาดรูป
ใช่ๆ
เราสามารถพิมพ์เข้าไปนะฮะใส่ใส่เขาเรียกว่า
ครับ
prompt เราพิมพ์ความต้องการลงไปว่าอยากได้ภาพวัดไทยสมัยศรีอยุธยา
ครับ ครับ
แต่มีความแฟนตาซีแบบ
แบบ
หนัง Star Wars
อา
แล้วเขาก็จะรวมทุกอย่างแล้ววาดเป็นภาพสามมิติขึ้นมาสวยมากเหมือนภาพจริงมาก
ผสมกัน ใช่ นี่แหละคือความสามารถของ
นะฮะ
เอ ไอ
ถึงขนาดเอาเอา Midjourney เนี่ยไปวาดภาพแบบภาพแบบภาพนูดภาพผู้หญิงสวยๆ
ครับ อืม ครับ
สวยกว่าคนจริงๆอีก
โอ้โฮ
สุดยอดมากๆนะฮะแล้วเราก็มี
ใช่ครับผมอา
เอ ไอ อะไรอีกครับเรามี เอ ไอ อย่าง ChatGPT
ChatGPT อา ตัวคุย
อับดุล
เอ๊ย
ถามได้
ได้
ตอบได้
ได้
โอ้โห
<chuckles>
สมัยก่อนนะเล่นกันตามงานวัดใช่ไหมอับดุลถามได้ตอบได้ทุกวันนี้
ครับ ใช่
ChatGPT เนี่ยถามได้ตอบได้จริง
แล้วเก่งกว่าด้วย
โอ้โหถามได้ทุกเรื่องในโลกนี้เลย
ใช่ครับผมแล้วก็
นะฮะแล้วมันตอบมาเป็นมนุษย์เลยอะตอบเหมือนมนุษย์เลย
อืม ใช่ ตอบได้ภาษาการตอบ วิธีการตอบ การบอกเดี๋ยวฉันคิดดูก่อนนะ
ใช่
อันเนี้ยข้อมูลฉันยังไม่ชัด เดี๋ยวฉัน อ๋อ ข้อมูลนี่เป็นอย่างเงี้ย ผมเคยถามคำถามแบบเฉพาะเมืองไทยเนี่ย
ใช่ ครับ
คือบางทีมันอาจจะไม่รู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่มันก็ตอบเหมือนคนเลย
อ่า
ก็คือว่าฉันไม่แน่ใจนะว่าข้อมูลอันเนี้ยของฉันจะอัปเดตพอหรือเปล่า
ใช่
แต่ข้อมูลที่ฉันมีอยู่เป็นแบบ
ใช่
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบ เออ ตอบเหมือนคนจริง ๆ
แล้วสิ่งที่ทุกคนกลัวก็กำลังจะเป็นจริงก็คือบอกว่าพอ เอ ไอ มันเก่งมากๆมันจะมาแย่งมนุษย์ทำงานหรือเปล่าเกิดขึ้นแล้วครับ
ครับ ยังไงครับ
คนใช้ ChatGPT
ครับ
เขียนเรื่องสั้น
ครับ
แล้วเอาไปส่งสำนักพิมพ์
ครับ โอ้
ใช้เวลาแค่หนึ่งนาที
ครับ
ได้เรื่องสั้นหนึ่งเรื่องละ
โอ้โฮ สุดยอด
แล้วก็ส่งไปสำนักพิมพ์สำนักพิมพ์ไม่รู้เรื่องก็ตีพิมพ์ได้เงินค่าจ้างไป
ครับ อันนี้ก็ ก็ไม่ผิดนะ จริง ๆ แล้วก็ถือว่า โอเค ก็ใช้เครื่องมือในการประกอบอาชีพได้ แต่มันจะแทนหลาย
ใช่
ๆ ตำแหน่งหลาย ๆ งานได้เหมือนกันนะ
มันจะทำให้นักเขียนคนอื่นตกงานไง
อืม แต่ว่าเสน่ห์ของความเป็นอาชีพของที่คนทำกับมือเนี่ย โอเค มันก็ยังมีอยู่ ม อ่า อยากจะบอกให้ท่านผู้ชมบอกว่า ไม่ต้องกลัวขนาดว่ามันจะมาแย่งแล้วจะหมดอาชีพกันเลย ไม่ขนาดนั้น
ฮะ
คือผมว่ามันจะมาเพิ่ม
ครับ
ยังไม่มาแทนในตอนนี้
ครับ
มันมาเพิ่มทำให้คนทำงานสบายขึ้นแต่ว่ามาแทนเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะมาแทนไหม
ใช่
หรือมาแทนเมื่อไหร่
อ่า
แต่ก็อาจจะทำให้คนทำงานง่ายขึ้นก็ได้ ถ้ามองอีกแง่หนึ่ง
ใช่ครับ
ครับผม
ถามว่าคนที่กลัวว่า เอ ไอ จะมาทำแทนแย่งอาชีพคน
ครับ
มันจะแย่งบางอาชีพ
ใช่
เป็นอาชีพที่ไม่ได้ใช้ทักษะอะไรมาก
ครับผม
ใช่ไหมฮะแต่คนเนี่ยก็ต้องอัปเกรดตัวเองขึ้นไปในอนาคตเนี่ย
อืม ครับ
คนจะต้องทำในสิ่งที่ เอ ไอ ทำไม่ได้ครับนั่นก็คือการตัดสินใจ
ครับ ครับผม
อ่ะเอา Midjourney มาเนี่ยเอารูปที่มันวาดมาเนี่ย
อืม ครับ
แล้วถามมันว่าสองรูปนี้รูปไหนสวยกว่ากัน
ครับ
Midjourney ตอบไม่ได้
มันไม่มีอารมณ์ มันไม่มีความรู้สึกอะไรนะใช่
ใช่ ให้ ChatGPT เขียนเรื่องขึ้นมาสองเรื่องแล้วถามว่าสองเรื่องนี้เรื่องไหนสนุกกว่ากัน
ครับผม อืม
ChatGPT ตอบไม่ได้
อืม
ChatGPT จะบอกว่าฉันไม่สามารถรับรู้ความสนุกได้เพราะฉันไม่ใช่มนุษย์
อืม ก็
นี่ไงมนุษย์จะต้องทำในสิ่งที่ต้องตัดสินใจแทน เอ ไอ พวกนี้
ครับ
ยังไงเราก็เป็นนาย เอ ไอ ครับ
ครับ
ยังไงมันก็เป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ เอ ไอ เนี่ย ChatGPT ไปเขียนบทความมาเงินที่ได้ก็มาอยู่ที่เราอยู่ดี
<chuckles> ใช่ ๆ
<laughs> เรามาจ่ายค่าใช้งาน
เออใช่
ChatGPT แบบโปรรายเดือนแทน
ครับ ครับผม
ใช่ไหมฮะสุดท้ายมนุษย์เนี่ยต้องอัปเกรดตัวเองขึ้นไปไปเป็นเจ้านายของ
อ่า หลักร้อย ใช่
เอ ไอ อีกทีหนึ่งอย่าไปกลัวครับถ้าคุณถูก เอ ไอ เข้ามา sanction ทำอาชีพแทนคุณคุณต้องมีอาชีพที่สูงกว่านั้นเพื่อที่จะเป็นนาย
อืม
เอ ไอ อีกทีหนึ่งคุณถึงจะอยู่รอดในโลกภายภาคหน้า
ครับ ครับผม
นี่คือกว่าจะมาเป็น เอ ไอ ครับ